สวัสดีครับ มาพบกับผม Earth Event นะครับ วันนี้เราก็มาทำอีเวนต์เข้ามาเที่ยวในเมืองเก่าของซาวอลินานะครับ อันนี้เป็นเมืองเก่านะครับ อันนี้คือด้านนอกของปราสาท อันนี้คือที่เขาอยู่ในช่วงสงคราม เขาเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ อันนี้คือเสียงเรือท่องเที่ยวนะฮะ โอเค เราก็มาดูกันทางนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ทั่วไปนะฮะ ภายในเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าอาจจะมีไม่ได้รับความสะดวกสบายในการถ่ายนะครับ นี่นะฮะ วันนี้ก็อาจจะไม่มีคำว่าซีทให้ดูเยอะๆนะฮะ เพราะคนมันเยอะนะครับ โอเค โอ้ มันใกล้เกินไปนะ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้มันใกล้เกินไปนะครับ แล้วเนี่ยเราก็ นี่คือด้านบนของเมืองนะครับ นี่คือด้านนอก อันนี้คือ museum นะครับ ท่านไปทางนู้นนะครับ ไปที่ตึกสีแดงทางนู้นนะก็คือ museum นะครับ วันนี้ก็ Earth Event นะครับ มาทำอีเวนต์มาเที่ยวที่ซาวอลินานะครับ เมืองที่ผมมาเรียนครั้งแรก ผมมาถึงที่ฟินแลนด์ ผมมาที่เมืองนี้นะครับ อันนี้คือเมืองซาวอลินานะครับ ยินดีต้อนรับไปกับ Earth Event นะครับ <laughs> ก็เดินมาทางนี้ อย่าเพิ่งไปทางนู้น ไปทางนี้ก่อนนะฮะ ก็ดูได้หลายด้านนะครับ นี่คือสะพานที่เราเข้ามาครับด้านล่างนะ เราอาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงแรกนะครับ เพราะว่าอาจจะมีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ ถ้าเราจะถ่ายมันคงไม่ผิดหรอก แต่ดูไม่ดีนะฮะ ก็เคารพสถานที่นะครับ เราจะมาทำ นะฮะนี่คือทางเข้ามา เดี๋ยวเราก็จะขึ้นบันไดไปข้างบนนะฮะ ก็จะขึ้นไปเดิน ดูมุมสูงของวิวนะฮะ อันนี้ เรามามุมสูงของวิวแล้วนะ ตอนนี้ นี่ไงวิวเขาให้ดูเมืองได้นะครับ นี่คือ อาคารโน้นคือทางรถไฟนะ รถไฟ นะครับสถานี ลมแรง ปัจจุบันนี้ก็ เต็มเนี่ยนะ ใช่ครับ อันนี้เป็นงานที่จัดเลี้ยงพิเศษของ ที่นี่หรือเปล่านะครับสถานที่พิเศษ อันนี้เราก็ได้ ซื้อเหรียญในซับริน่า มา2เหรียญ3เหรียญด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมไว้โชว์ให้ดู ตอน คลิปหลังๆนะฮะคลิปถัดไป คือผมก็ไปเสาะแสวงหาได้ เกริ่นนำไปก่อนนะฮะเป็นเงิน ของประเทศญี่ปุ่น Japan นะฮะเหรียญแบงค์นะครับ แล้วก็ เป็นธนบัตร ที่ใช้ในยุคของ สงครามโลกครั้งที่2ของญี่ปุ่นกับอินเดียนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้โชว์ใน Earth Event ในช่วงของเหรียญนะครับ เรามาดูกันนะฮะ นี้เราก็ขอจบคลิปเลยนะฮะ จบคลิปในช่วงนี้เดี๋ยวผมขอพื้นที่ ที่ไหนจะดู งามตามั่งเนี่ย เอ้าเอาเป็น มีภาพทางออกแล้วกันใช่ Earth Event นะครับ นี้ ยินดีต้อนรับกับเมษายนลาก่อนนะครับวันนี้ก็ยังไม่มีเหรียญมาเสนอตอนนี้นะครับตอนนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดี